ยิ่งใหญ่มากเลย
ดูยิ่งใหญ่มาก
เหมือนแถลงปิดบริษัทเลย
จริง
ซิงเกิลนี้กันค่ะยอม
ซิงเกิลแปลว่าโสด โสดอยู่แล้ว
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลย ซิงเกิลยอมอ่ะเธอ
ซิงเกิลแปลว่าโสด ยอมแปลว่าอะไร
ยอมแปลว่า surrender surrender คือยอม ฉันโสดแล้วก็ฉันก็ยอมเธอเสมอ
คงจะไม่ติด ถ้าชอบเสร็จแล้วก็ทนดิ เคไหมเธอ
แสดงว่าเธอชอบฉัน
ของผมนะฮะ
ตอบคำถามนี้ก่อนตอบคำถาม
อะไรนะ
เอาแสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งบางส่วนชอบบาง part บาง part ก็พอทนได้
เขาจะนิ่งๆแหละเขาจะแบบวันนี้เขาจะมาแบบว่าไม่คุย เขาจะแบบไม่คุยเขาจะเดินแบบว่าทำเป็นแบบมองแล้วเขาก็ เดินอย่างเงี้ยไม่สน
ผมโฟกัสงานไงผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้ผมต้องทำอะไรบ้าง
เราก็ต้องเดินไปเล่นๆกับเขาอย่างเงี้ย
แต่เรา
เราต้องเรียกว่าเธอเธอ
เอาเพลงเล่าให้พี่ยูโยบอลเจฟังแล้วพอเนื้อหาเพลงมาเราเห็นเนื้อหาเพลง
ยอมเขาเรื่องไหน
ก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปเลย หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็น detail ต่าง ๆ อะไรเงี้ยพี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปเลยแล้วพี่ก็ทำตามเขาทุกอย่าง เขาจะสั่งให้พี่ใส่เสื้อใส่เดียวพี่ก็ใส่ไงพี่ ฝืนตัวเองสุดๆใครจะมาใส่อย่างนั้นน่าเกลียด
เดี๋ยวก่อน
เขาสั่ง
ใครจะไปใส่อย่างนั้นใครจะไปสั่งอย่างนั้นน่าเกลียดใครจะไปสั่งอย่างนั้น มีที่ไหน
จริงๆถ้าเวลา
ตรงมากขึ้นผมแล้วก็มีอะไรเราก็พูดกันตรงๆเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่
แล้วทำไมไม่พูดกันตรงๆตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมต้องมาพูด
ชอบ ก็ถามดิตรงๆเลยถามตัวเองสิแหม
ฮะเกรงใจเขาไง
โอ้ก็จะถึงเรื่องได้
เดี๋ยวเขาด่าผมอ่ะ
ไม่เคยด่าเลย
เขาเรียกว่าอะไร
มีแต่ความหวังดีและความรักให้เสมอ
อย่างนี้พี่พีจะมีการบอกชาวเน็ตไหมว่าไอ้ภาพนั้นก็คือไม่ใช่แม่
ภาพนั้นต้องลบทิ้งเดี๋ยวนี้ พี่จะไม่ยอมอีกต่อไป พี่จะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป อะไรครับ งานแต่งเหรอ ได้หรือเปล่า
ฮะ
งานแต่งได้หรือเปล่า
จะ retire แล้วเหรอ
งานแต่งได้เหรอ
อ๋อ คิดไปถึงไหนอ่ะ
ไม่ใช่เขาถามเธอก่อน
อ๋อ ไม่คำถามมันกำกวมไง เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้
ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกร้องเพลงยอมเลยร้องเพลงยอม
เก่งจริงต้องยอมฉัน ไม่ใช่เขาเรียกว่าต้องให้คลายสงสัยคลายสงสัย
ครับ
โอเคครับ
แต่คนเข้าใจคนมองภาพออกมาว่าเราไปกราบตัง
หนูกราบตรงนี้เลย
ไม่คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟัง คือผมมันเป็นคนที่ไม่มีทิฐิไงคือหมายถึงว่า
กราบเลยกราบเลย
<laughs> คือเขาให้ผมขอโทษผมก็ขอโทษทำผิดอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรที่เขาไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยอ่ะขอโทษไปก่อนแล้วกัน มันก็จะได้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรค้างคาใจกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไหว้เขาไปอย่างนี้ ไหว้เขาเป็นอย่างนี้
จริงรู้สึกไงที่คนมองว่าเป็นเหมือน งานแต่ง
งานแต่ง
แต่หนูเห็นคนทำมีมเป็นแบบเหมือนหนูเป็นแม่ด้วยนะ
วันแม่
ผ้าไหมเหรอผ้าไหมชุดผ้าไหมเหรอ
แรงมากเลยอ่ะ
อารมณ์เสียตรงนี้
อารมณ์เสียแล้ว
ก็เป็นมีไฟมีจออะไรเงี้ยมีเวทีมีไมค์แล้วก็ร้องเพลงกันเต้นกัน ประมาณนี้ครับใช่
มีคนดู
มีคนดู ถ้าไม่มีคนดูน่ากลัวนะ
ขายของก่อนขายของหน่อย
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่หรือเปล่า
ก็บอก
เขาจะสั่งให้พี่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวพี่ก็ใส่ไงพี่
ฝืน
ฝืนตัวเองสุดๆใครจะมาใส่อย่างนั้นน่าเกลียด
ก็คือของไม่มีสาย
เดี๋ยวก่อน
เขาสั่ง
ใครจะไปใส่อย่างนั้นใครจะไปสั่งอย่างนั้นน่าเกลียดใครจะไปสั่งอย่างนั้น มีที่ไหน
จริงๆถ้าเวลา
จริงๆแล้วไม่อยากจะทำให้ท่ามันยากมาก บางคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่าคนจะเต้นตามไม่ได้ ไม่ใช่จริงๆคือเราเต้นไม่ได้
ตามไม่ได้
คือเราเต้นไม่ได้ คือมันมีท่าที่